เฮ้ยเอารถใครมา
รถผมไง
รถเดียเหรอ
รถผม
ซื้อเหรอจริงปะเนี่ยเอาเงินที่ไหน
เงินบริษัท
โอ้ย ไม่ใช่แล้วเดีย
OVERACT
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะประชุมกันเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ shooting กันแล้วเนื้อเรื่องทุกคนอาจจะพอ get หมดละแต่ว่าวันนี้จะมาพูดสรุปที่พี่คิดไว้ก็คือแบบเป็นฉากแอคชั่นเราจ้าง stunt มาทุกคนสามารถกระโดดจากตึกชั้น5ลงมาไม่เป็นไรลงมาแล้วก็แบบม้วนตัว
ไม่เป็นไร
ยืนแต่ว่าเรื่องรถอะที่อยากได้แบบให้แบบมันดูแพงอะไรเงี้ยคือรถที่เรามีอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ work ไงจะทันปะวะถ่ายพวกเนี้ย
เอารถผมแต่ว่าเราปริ้นโลโก้แปะอะไรเงี้ยเป็นมุกไปเลย
เออเอางั้นก็ได้
แบบติดปอร์เช่อะไรเงี้ย
ลัมโบกินี่อะไรเงี้ยแปะแปะไปเลยติดข้างหน้ารถก็ได้รวย ก็ประมาณนี้
24 hours later.
วันนี้เป็นวันถ่ายทำจริงนะครับก็เดี๋ยวผมต้องไปรับเนเน่แล้วก็ไปสตูเพื่อถ่ายเมื่อวานพี่บอลบอกอยากได้รถใช่ไหมอยากได้รถสปอร์ตเดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์ในคลิปเลยเซอร์ไพรส์ตัวเองด้วยเนี่ยเซอร์ไพรส์คนดูเซอร์ไพรส์พี่บอลเซอร์ไพรส์ทุกคนก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่ามันจะเป็นจริงนะฮะไปดูดีกว่าไป เซอร์ไพรส์ ตอนนี้ครับผมก็กำลังขับรถซุปเปอร์คาร์ไปรับเนเน่ครับแล้วก็เราไปถ่ายคลิปต่อที่สตูนี่มันก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่แบบได้ขับรถซุปเปอร์คาร์ไปรับสาวสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าไปเอาเงินจากไหนมาซื้อรถได้ขนาดนี้จริงคือมันเป็นมือสองครับถ้ามือหนึ่งก็ขับเกือบ10อ่ะ นี่มือสองไง สองก็เท่ได้แล้ว มันติดกว่าที่คิดเยอะเลย คำแรกคือเท่อะไรเอาหมามาเหรอ
หมาด้วยอ่ะไม่มีใครอยู่ดูแลอ่ะเราเพิ่งซื้อมา
ตัวเล็กมาก
ปิดไม่ได้เหรอเดี๋ยวหัวเราก็เซิง
เปิดโชว์ก่อน
อ๋ออ๋อเปลี่ยนรถเหรอรวยเหรอ
ใช่ ด้วย
ผ่อนเดือนเท่าไหร่เนี่ยแสนอ่ะ90,000
ก็เกือบแสน
รวยจริงๆค่ะคุณค่ะ
เดี๋ยวเรากลับตัวนะครับ1 ชั่วโมง
ลูกสุดเสร็จแล้วชายเขาจะเอาไม้ไปตีเขาจะเขากำลังจะยิงพี่ใช่ป่ะชายจะไปยิงแต่ไปตีเขาแล้วเขายิงชายก่อนปุ้งเสร็จแล้วผมให้
ตอนนี้มาถึงสตูแล้วครับเกือบจะ2 ทุ่ม
มีของต้องอวดนะ
อะไรครับอะไรครับ อะไรครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยเอารถใครมา
รถใครรถผมไง
รถเดียเหรอ
รถผม
ยังไงเนี่ย
อยากได้มาเข้าฉากไหมเหรอ
ใช่
เนี่ยผมก็เลยไปซื้อมา
ซื้อเหรอจริงปะเนี่ยเอาเงินที่ไหน
เงินบริษัท
โอ้ย ไม่ใช่แล้วเดีย พูดจริงปะเนี่ย
จริงจริง เดี๋ยวเข้าฉากเลยเดี๋ยวเข้าฉากเลย
จอดรถเรามาเคลียร์ก่อน
ไม่ยืนไม่อยู่ไม่อยู่ อ่าไม่ยิงอ่ะ
Action แค่ช็อตแรกครับผมก็ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมง พระเจ้า ข้อคิดนี้นะครับทำให้ผมรู้แล้วว่าผมควรไปนั่งทำ CG มากกว่ามาเล่นหนังแอคชั่นนะครับ
นั่งเลยอะ
ครับผมนั่งพื้น
ชอบการใช้เชือกฟาง
หรอ
เชือกฟางมัดตัวประกัน
ถามจริง ยุงกัด อาบเลยดีกว่า
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วนะครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ overact จ้าง stunt จริง ๆ มาเล่นในคลิปนะครับ ทุ่มทุนสุดๆ กับคลิปนี้เห็นได้ไหม
คือผมก็เช่าคนขับมาด้วย นี่ให้แบบขับไปเก็บบ้านก่อน ไม่ต้องเลอะอะไรอย่างนี้
เหรอ
ซื้อรถแล้วก็ซื้อคนขับด้วยไง
โอ้โหสวยมาก
เนียนไหมเนียนไหม
เนียน
เนียน
ว่าให้รีบถ่ายรถก่อน
คนขับรถง่วง
ง่วงเขากลับไปไหนเนี่ย
กลับบ้านผมไม่แอบไปนอน
อ๋อพรุ่งนี้พี่ยืมขับวันหนึ่งได้ไหม
พรุ่งนี้คนขับรถน่าจะยืมขับไปหัวหินไง
ให้คนขับรถยืมด้วยสบายแล้วทีนี้
ก่อนจะไปดูคลิปกันต่อครับ ผมขอขอบคุณทาง Rich Car มากครับที่ให้ overact เนี่ยได้เช่ารถหรูๆสปอร์ตแบบนี้มาประกอบคลิปเรานะฮะ ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งช่องทางติดต่อของ Rich Car ไว้ให้ข้างล่างนี่นะครับ คือนอกจากรถ Porsche ที่เราเช่ามาเนี่ยถ้าเราไปดูในเว็บเนี่ยจะมีรถอีกเยอะมากให้เลือกนะฮะ ถ้าใครอยากเช่าก็ลองไปดูกันได้ครับ Rich Car ขอบคุณ Rich Car อะไร
ซื้อมา
ซื้อ
ซื้อเลย แล้วเช่านี้ใช้ตังค์ใคร
ทางบริษัท
เชียบ
ก็พี่อยากได้รถหรูไม่ใช่เหรอผมก็ไปหามาให้
ปรึกษาไม่มีอ่ะ โอเคมาดูคลิปกันต่อครับผมเติ้ล
เกี่ยวแขนก่อนปุ๊บแล้วค่อยกระตุก
สวัสดีครับ
ผมชื่ออาร์ตี้ครับผม
ผมเดลอดครับผม
ผมเบนซ์ครับผม
ผมวาเลนไทน์ครับ
พวกเรามาจากทีมพันนาครับผม
ใครสนใจอยากจะเรียนศิลปะป้องกันตัวไปได้ครับสอบถามได้ที่ลาดพร้าว101ครับผม
แยก 42 ครับผม ก็เรามีเพจอยู่นะฮะ ของเพจของอาจารย์พนาก็พันนาสตันนะผม ลองเข้าไป search ลองเข้าไปตามหรือว่าโทรสอบถามได้เลยนะครับผม
ปิดกองแล้วครับตี 3
ตี 3
ตอนแรกวางว่าไม่เกิน
เที่ยงคืนเลยมา3 ชั่วโมงเอง
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ Justine Channel นะคะเพิ่งทำเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะลงเบื้องหลังงานวันนี้เหมือนกันนะแต่เราปิดคลิปตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนแล้ว
ไปดู Just แน่ๆด้วยเบื้องหลังคลิปนี้แล้วก็มีคลิปร้องเพลง มีเต้น B-boy อะไรอย่างนี้ในช่อง
ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่เหรอ
ช่องเดียวกันปะวะ
เดี๋ยวเราไปดูคนถัดไปกันครับ
โอเคครับสำหรับคลิปเบื้องหลังก็จบแต่เพียงเท่านี้ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของคลิปเต็มในสัปดาห์หน้า หวังว่าทุกๆคนจะรอติดตามกันด้วยนะครับผม
คือในคลิปนี้ไม่อยากโชว์เยอะไงเดี๋ยวจะ spoil เยอะ
ใช่นะครับ
ให้รู้ว่าโหดพอเราจ้าง stunt มา
เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราได้แบบว่าลง fight scene แอคชั่นแบบเหมือนมี stunt ที่แบบว่ามาควบคุมอ่ะ นะครับก็เป็นคลิปแรก หวังว่าทุกๆคนจะติดตามคลิปในสัปดาห์หน้านะครับ กับความเต็มที่ของพวกเราสองคนนะครับผมหวังว่าจะชอบกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะจ๊ะ
ยังไม่ sub ก็กด sub ด้วยครับ
ครับ unsub ก็กลับมากด sub ใหม่ แขนยังระบมอยู่เลยอะยังปวดแขนอยู่เลยอะ โอ้เจ็บ เสร็จยัง
ยัง
โอ้เศร้า